คุยผ่าโลกวันนี้ค่ะ ผ่านพ้นสงครามยูเครนรัสเซียมานี่ลากเข้ามา หก เดือนแล้วนะคะ แน่นอนว่าความคิดคนก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้ เพราะว่าล่าสุดมีการไปทำโพลสำรวจความคิดเห็นชาวอเมริกัน แล้วก็พบว่าคนสนับสนุน การทำสงครามของยูเครนที่ต่อต้านรัสเซียเนี่ยน้อยลงไปเรื่อยๆ เอ๊ะ เพราะอะไรไปติดตามจากคุณโสพลองค์การค่ะ
Survey ครั้งนี้ทำโดยรอยเตอร์และ Ipsos นะครับ
อืม
ก็สะท้อนให้เห็นว่าอารมณ์ที่เบื่อหน่ายสงคราม
อืมอืม
ที่ยังไม่มีวี่แววจะจบสิ้นเนี่ย เกิดขึ้นในอเมริกา
อืม
ในกลุ่มคนอเมริกัน ซึ่งก็ก่อนหน้าโน้น อารมณ์แบบเดียวกันก็เกิดในยุโรปแล้ว
ยุโรป
นั่นเป็นเพราะความไม่แน่นอนว่าสงครามจะจบเมื่อไหร่ขณะความลำบากทางด้านเศรษฐกิจนี่มีปัญหา
อืม อืม
เหมือนกันทั้งในยุโรปในอเมริกาก็คือค่าพลังงานแพงขึ้น
ค่ะ
เงินเฟ้อ
เงินเฟ้อ
ค่าครองชีพแพงขึ้น
อืม
แล้วก็การว่างงานก็เริ่มมากขึ้นความอดอยากอาหารแพงขึ้นทุกอย่างค่าครองชีพแพงขึ้นก็ลำบากนะครับ
อืม อืม ค่ะ
รอยเตอร์กับ Ipsos เขามองว่า หก เดือนเนี่ยผ่านไปแล้วนั่นน่ะสามในสิบของคนอเมริกันเนี่ยเริ่มไม่มั่นใจว่าควรจะสนับสนุนยูเครนในการทำสงครามอีกหรือเปล่า
อืม
นะครับสามในสิบนะก็ยังยังไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยผู้ใหญ่ของอเมริกันเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะบอกว่า ยังยินดีที่รัฐบาลสหรัฐ ควรจะสนับสนุนยูเครน จนกระทั่ง กองทัพรัสเซียเนี่ยถอนไปจากพื้นที่ ที่ยึดครองยูเครนไปแล้ว
โอ้ยังมี ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ
ใช่ใช่ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
<laughs>
แต่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่แน่นอนไม่ตัดสินใจว่าไม่แน่ใจว่าจะทำไงดีนะ
เออเออ
อ่าก็ ผลสำรวจครั้งนี้ออกปล่อยมาเมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ค่ะ
ความสงสัยก็เกิดขึ้นในกลุ่มของคนอเมริกันว่าควรจะส่งอาวุธ
อืม
และความช่วยเหลืออย่างอื่นไปให้ยูเครนอีกหรือเปล่า
อืม
ความสงสัยนี้ประมาณ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
เริ่มเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ
ไม่จะจะจะส่งดีไหมไม่ส่งไม่ดีไหมจะจะทำไงดีไหม
มันไม่ส่งได้ไหมเนี่ยเออเออเออนะ เริ่มตั้งคำถาม
ขณะที่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บอกว่าไม่ต้องส่งละเลิกเถอะ
อืม ก็รวมๆกันก็เกินครึ่งนะ
ใช่เลิกเถอะ
เออ
ก็การ survey ครั้งนี้ก็เห็นชัดเจนว่าการสนับสนุนของอเมริกาเนี่ยนะครับเริ่มจะแผ่วลง
อืม ค่ะ
นะขณะที่สงครามยื้อยืดยืดเยื้อออกไปเนี่ย
อืม
ก็ซึ่งก็นำไปสู่นี่แหละครับเงินเฟ้อ
ค่ะ
ในสหรัฐเอง
ค่ะ
ในความเป็นจริงทั้งหมด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนอเมริกันตอนนี้ตัดสินคิดว่าปัญหาเนี่ยนะ ของยูเครนนะมันไม่เรื่องเราเลย
เออใช่ๆๆถูก
นะไม่เรื่องเราเลยเรายุ่งเขาทำไมนี่
ค่ะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
<chuckles>
นะ
เออเยอะนะ
แล้วบอกเราไม่ควรจะไปยุ่งเขาเลย
เออๆใช่
มันคนละทวีปกันนะ
เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราเออๆ
ใช่ใช่ คือตอนนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มองอย่างนี้ก่อนหน้าโน้น เพียงแค่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่คิดอย่างนี้ไง
อืม
คือคนเริ่มมองว่าเฮ้ยอย่าไปยุ่งกับสงครามนี้เลยมันไม่เกี่ยวอะไรกับเรา
คือเริ่มโดนโดนกับตัว
ก็โดนกับตัวเพราะว่าตอนสมัยที่ทำสงครามในอัฟกานิสถานน่ะ
เออ ค่ะ
คนอเมริกันยังไม่ลำบากเพราะมันไม่เกี่ยวเรื่องพลังงานหรือเรื่องอะไรทั้งสิ้นใช่ไหม
อืม อ๋อ ใช่ๆ
แต่ว่าคราวนี้มันชัดเจนแล้วตอนนี้พอ survey อีกครั้งเนี่ย ประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มที่ survey เนี่ย
อืม
รวมถึง หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มริพับลิกันนะ
อืม
ก็มองว่าเมื่อเปรียบเทียบถึงสถานภาพของ วิกฤตเศรษฐกิจตอนนี้
อืม
นะ อเมริกา ไม่ควรจะส่งความช่วยเหลือ ทางด้านการเงินให้กับยูเครนต่อไป
อืมๆ
ขณะตัวเองลำบากเนี่ยไม่ควรจะช่วยเหลือคนอื่นจะเป็นเตี้ยอุ้มค่อมนะ
อืม อืม ๆ
ขณะที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
บอกว่าควรสนับสนุนอาวุธ
อืม
นะ
อืม
แต่ว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้ ต่ำมาจาก เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์
อืม
ที่เคยเป็นในเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เอง
ก็เสียงเบาลง
ก็เบาลงก็ทุกอย่างนี่แย่หมดคือ
เออ
โดยรวมแล้วน่ะการสนับสนุนของสหรัฐเนี่ยเริ่มจะแผ่วลงนะ
ค่ะ ๆ
ขณะที่มีเพียง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นั้นที่สนับสนุนให้ อเมริกาเนี่ยส่งทหารไปช่วยยูเครน
โอ้โฮงั้นเลยนะ
นะ ต่ำจาก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในเดือนเมษายนตอนนั้นกำลังคึกอยู่
เออ ค่ะ ๆ
นะเพราะว่าจำได้ไหมว่ารัสเซียบุกยูเครนมาที่ ยี่สิบสี่
ค่ะ
กุมภาพันธ์
ค่ะ
นะ ก็อารมณ์กำลังคึกอยู่คิดว่ารัสเซียคงจะเดี้ยงเพราะมาตรการคว่ำบาตร
อืม อืม
แล้วก็นาโต้โอ้โหมีตั้ง สี่สิบ กว่าประเทศเนี่ย
อืม
กระลุมกินโต๊ะรัสเซียอยู่
อืม
ก็คือว่าจะส่งทหารไปด้วยนะก็ ก็ตอนนี้อารมณ์มันเริ่มไม่ไหวแล้วหกเดือนผ่านไปยังไม่มีชัยชนะหรือไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเนี่ย
อืม
แต่ก็โจไบเดนผู้นำทำเนียบขาวก็ยังจะประกาศช่วยเหลือเงินจะช่วย สามพัน ล้านนะ
อันนี้ก็ล่าสุดใช่ไหมคะ?
ล่าสุดนะครับ
เออ
ช่วยเหลือด้านความช่วยเหลือทางการทหารก็ประกาศเมื่อวันพุธ
อืม
ที่ผ่านมานะครับที่เราพูดถึงนะครับถือว่าเป็นก้อนใหญ่ที่สุด
ค่ะ อืม
เป็นก้อนเดียว
อืม
ที่ช่วยนะ
อืม
ที่ก่อนหน้านั้นก็ให้ความช่วยเหลือไปแล้ว สิบห้าจุดห้า พันล้านดอลลาร์อาวุธอย่างเดียว
อันนี้คือรวม ๆ อืม
อาวุธอย่างเดียวนะทางการทหารอย่างเดียวนะ
อาวุธอย่างเดียว อ๋อ
เรื่องอื่นไม่เกี่ยว
ค่ะ
เรื่องเงินกู้เรื่องอะไรไม่เกี่ยว
อ๋อ
นะ
เออ ๆ
นี่เท่ากับว่าเงินทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเนี่ยที่ผ่านมาน่ะหกเดือนเนี่ย
อืม
ก็ช่วยไปแล้วประกาศไปแล้ว สิบสามจุดห้า พันล้านเนี่ย
อื้อฮือ อื
คืออเมริกายังเป็นทุ่มไม่อั้น
มๆ อืม
ปั๊มเงินดอลลาร์ออกมาไม่อั้นเพื่อช่วยเหลือยูเครนแต่ว่าเมื่อพูดถึงเรื่องว่าเอ๊ะอเมริกาสมควรที่นำเข้าน้ำมันจากรัสเซียหรือเปล่าอันนี้
ค่ะ เออ เพราะเขาก็ต้องใช้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
จากรัสเซีย?
น้ำมันแล้วก็ก๊าซนี่นะครับ
อืม
ก็หมายว่าครึ่งต่อครึ่ง
อืม
ความรู้สึกครึ่งต่อครึ่งอ่าบางคนบอกไม่ต้องเอาหรอกก็ยอมรับได้อยู่นะ
อืม อืม อืม
ถึงแม้ราคาจะเพิ่มขึ้นมานะ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตามนะแต่ว่าขณะที่บอกว่าเอ๊ะมันก็น่าจะทำได้นะเพราะว่า
อืม อือ ๆ ๆ
ในบ้านน่ะ ราคาสินค้าอย่างก็แพงขึ้นเพราะก็น้ำมันก็แพงขึ้นทุกอย่างแพงขึ้นนะ
อืม อืม
ก็ตอนนี้ มีการ survey อีกบันคือว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีความเห็นว่าการคว่ำบาตรรัสเซียเนี่ยมันไม่มีผลอะไรเกิดขึ้นมาได้เลย
อืม
แล้วมันไม่ได้ช่วยเหลืออะไรอเมริกาเลย
ค่ะ
นะ
เออ
ก็ผลก็คือทำให้ความกังวลเกิดขึ้นเพราะว่าปัญหาหลักคือเงินเฟ้อ
เงินเฟ้อ
ที่กระทบทุกแห่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในอเมริกาก็เยอะถึงแม้ตอนนี้อาจจะไม่ถึงไม่ถึง
อืมอืม
สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามนะตอนนี้คนอเมริกันเนี่ย ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำลังติดตามดูผลกระทบแล้วก็ความเป็นไปในสงครามยูเครนอยู่
ค่ะ
ค่อนข้างจะใกล้เคียงนะดู
อืม
ก็จะใกล้ชิดว่าเป็นอะไรบ้าง
อืม
ส่วน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดูข่าวเรื่องเงินเฟ้อมากกว่า
โอ้โฮ นี่คน แน่นอนว่าคนต้องสนใจเรื่องใกล้ตัว
ใช่
มันได้รับผลกระทบโดยตรงกับตัวเอง
มันเกี่ยวเรื่องกระเป๋าเงินนะ
ก็เริ่มมองว่าโอ๊ย
และก้นครัว
ใช่ เริ่มมองว่า เฮ้ย ธุระของยูเครนไม่น่าใช่ของเรานะเออ
ใช่ จะไปยุ่งมันทำไมขณะที่เรากำลังลำบากอยู่นั้น
เออ ถูกต้อง
เงินก็ไม่มีเงินเฟ้อก็สูงขึ้นค่าครองชีพก็แพงขึ้นทุกอย่างแพงขึ้นหมดนะ
ค่ะ
ค่าแรงก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเนี่ยไปยุ่งทำไมกับคนอื่นเรื่องคนอื่นเขา
อืม
แต่ว่าอเมริกายอมไม่ได้เพราะเป็นหน้าเป็นตา
อื้อฮือ
ถ้าหากว่าแพ้แล้วเนี่ยความเป็นผู้นำของโจไบเดนเนี่ยจบสิ้นสภาพในเดือนพฤศจิกายนนี้แน่นอนครับ